สารคุนี่ไอ้เหี้ย มวยต้าเล่นไหน ปักน่าจะกลาง
ไอ้เล่นดูแบบเฮียเป้ก็ดีว่ะเฮียเฮียเอาดูมาแดกไอ้เฮียตัวเบิร์นเบิร์นมานา ไอ้เหี้ยไม่ต้องมีมานาใช้อย่างเฮียเลยสัตว์เฮียปักอะตานั้นที่กูเล่นกับเฮียเป้อะ
ใช่
เฮียจัดอะ
กับมานา มานาที่เสียไปกับ damage ที่ได้มันเยอะเว้ย
เออ ได้นะ
ให้ถึงย่า
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยมันกูเหนื่อยมันอยู่
โดนไล่โดนตัวใหม่ไล่
โอ้เฮียโดนว่ะ
อืมเพื่อนตายไอ้เฮียวาร์ปปุ๊บตายปั๊บเลยมึง
เอ้า
โอ้โหไอ้เฮียโดนใบ
โดนไก่แล้วกู
โอ้โหโดนเฮก
ตายปลาหมูก็ตาย อาบาดอนมันฮิวเพื่อนหรือมันใส่เกราะให้เพื่อนไม่ได้เหรอเมื่อกี้หรือ
อาบอดอนซับมันไม่ไหวจริงเหรอวะ
โอ้โหเชื่อโดนใบก็ดูไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ยโดนปลาเข้าแล้วกูน่ะ
ตายแล้วมึงมูเลต้าไอ้สัตว์ รถบอง
มาไปไหนอะเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยวางนิ้วผิด ไอ้สัตว์วางนิ้วผิดเมื่อกี้นี้ เอาเจ๊งดิสัตว์เจ๊งดิเฮีย เจ๊งดิ ไอ้สัตว์เจอกูดูมอย่างนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูกด บี เค บี เดินดูมกลางวงเลยสัตว์ มึงเขียวไรสัตว์มึงเขียวแล้วกูเลต้า โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  อ้าวอ้าวเจ๊งเจ๊งไอ้สัตว์เจ๊งมึง ไหนอะครับ ไปไหนอะครับไอ้สัตว์
อ้าว ได้นะไอสัตว์
อ๋อไปไหนแล้วครับ ไปไหนอะครับไอ้สัตว์
ได้นะไอสัตว์
อ๋อวงแตกสิพวกมึงไอสัตว์วงแตกไหมไอ้เหี้ย วงแตกไหมล่ะไอสัตว์ หืม ไอสัตว์วงแตกไหมไอ้เหี้ย หือ โอ้โหเหี้ยโดนงี้กูก็เจ็บเหมือนกันว่ะ ไม่ต้องถามว่ามึงเข้ามาไหมก่อน เจ๊งไอ้เหี้ย เจ๊งไอ้สัตว์ เฮ้ยยัดแค่รวยสัตว์เฮ้ยบ้านรวยสัตว์เอ้ยตั้งแปดพันนะเพื่อนที่เฮียเมื่อกี้นะ เหี้ยบ้านรวย
โว้ยเหี้ยเขาอาจจะชนะได้ไอ้สัตว์
ไอ้ เหี้ย อีถ้าไม่ได้กูนี่ไม่นานเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องมี เหี้ยต้องมี Refresher ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งกูยืนให้เพื่อนกูสบายเพลิดเพลินเลยสัตว์เฮ้ยนี่กูบอกแล้วไอ้เหี้ยกูเองไอ้สัตว์อุ้ยไอ้ที่กูดูตายไปสิบเอ็ดตัวเลยเหรอ
ใช่ ก็เหี้ยก็วงในก็ห้าตัวแล้วเพื่อนที่มึงดูลูกวันตีอะ
ไอ้ อุ้ยตีห้าด้วยไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง
มิน่าไอ้เหี้ยต้นเกมโหดจัง
กูนั่งเล่นเงียบกริบอ่ะเออไอ้เหี้ยต้นเกมแม่งออดีออกันดีเหี้ยเลยสัตว์ กูเห็นแล้วแม่งชอบอใช่ไหมใส่คาถาฟ้าแม่งไอ้สัตว์วิ่งไปกลางวงไอ้สัตว์เอ้ยดูนี่มึงจะยังไงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์